สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการอัปเดต Zoom นะครับแล้วก็จะมีนะครับ Avatar นะครับที่มันเป็นรูปการ์ตูนให้เราไปใช้แทนตัวเราได้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ไปเปิดโปรแกรม Zoom นะครับใน พี ซี ของเราขึ้นมานะครับ ผมก็คลิกเปิด Zoom ขึ้นมาแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับให้มาทางขวามือนะครับ มาที่รูปโปรไฟล์ของเรานี่แหละนะครับ ตรงวงกลมเนี้ยคลิกหนึ่งครั้งครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้ครับ Check for Update นะครับตรวจสอบการอัปเดตนะครับ คลิกหนึ่งครั้งที่ Check for Update นะครับ จากนั้นนะครับ Zoom จะทำการอัปเดตนะครับในกรณีที่นะครับเวอร์ชันของเราเนี่ยยังยังไม่ได้อัปเดตนะครับเนี่ยเราก็รอนะครับรอให้แถบเนี้ยนะครับมันขึ้นจนเต็มก่อนนะครับ เพราะว่านะครับถ้าเรายังไม่อัปเดตเนี่ยนะครับตัวออปชันใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาของ Zoom เนี่ยเราก็จะไม่เห็นหรือว่าไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมรอแป๊บนึงนะครับ ดูว่าเมื่ออัปเดตแล้วนะครับ เราจะมีออปชันเพิ่มเติมอะไรมาให้เล่นบ้างใน Zoom นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับใกล้ละนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ พออัปเดตมานะครับ ก็จะแจ้งว่านะครับ ตอนนี้ Release ก็คือเวอร์ชันห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับจุดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่าให้เรา install นะครับ ผมก็กด install ไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับให้มัน install ตัวอัปเดตนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการอัปเดตนะครับ เพราะบางทีบางคนก็ไม่เคยอัปเดต Zoom เลยนะครับ วิธีการอัปเดตก็มีแค่นี้แหละนะครับ ไม่ยากนะครับ พออัปเดตเสร็จนะครับอ่าก็จะเปิด Zoom Cloud Meeting ขึ้นมาเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เวอร์ชันก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ Your client has been success update แปลว่าเราอัปเดตเรียบร้อยนะครับ พออัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่านะครับ เวลาที่เราจะเข้า Zoom นะครับ เราสามารถที่จะเข้า Zoom ไปแล้วนะครับ ค่อยไปตั้งค่าก็ได้นะครับ หรือจะมาที่ปุ่มฟันเฟืองตรงนี้นะครับ setting อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่นะครับ background นะครับ and effect ตรงนี้ก็ได้นะครับนะคลิกเข้ามาที่ background and effect นะครับ จากนั้นเราจะเห็นนะครับตรงนี้นะฮะ เมนูที่ชื่อว่า Avatar นะครับ เมนู Avatar ตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ให้เราคลิกไปที่ Avatar นะครับเนี่ยเราก็จะมี ตัวการ์ตูนนะครับที่เป็นตัว แทนใช้แทนเราได้เลยนะครับ ถ้าเราคลิกนะครับที่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนี่ย มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ใช้ Avatar ตัวไหนก็ได้นะครับ แทนภาพของเราเนี่ยเวลาเราพูดนะครับ มันก็จะขยับปากไปด้วยนะครับ เมื่อเราตั้งค่าแบบนี้นะครับเวลาที่เราเข้า Zoom นะครับ New Meeting นะครับหรือเราไป Join นะครับ พอเปิดเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นหน้าการ์ตูนของเราแบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้นะครับ เกิดความน่าสนใจนะครับ ในการเข้าประชุมหรือว่าเข้า Zoom นะฮะ นี่คือวิธีการนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนรูปใหม่ก็มาตรงรูปกล้องนี้นะครับ ข้างล่างซ้ายมือนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ไปที่นะครับ Choose Virtual Background ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือไป Video Setting ก็ได้อ่าผมจะไปที่ Choose Virtual Background นะครับ ก็กลับมาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาที่เมนู Avatar ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าเราจะเป็นตัว Avatar ตัวไหนนะครับ ก็คลิกเลือกได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับอ่าก็จะกลายเป็น หน้าของเราแบบนี้เวลาเราเข้าประชุมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ในการอัปเดต Zoom แล้วก็การใช้ตัว Avatar แทนตัวเราในการเข้าประชุมนะครับ ยังไงก็ไปลองทำกันดูครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ